ครับ ส่วนนี้จะเป็นลักษณะของเกรนโลหะเนื้อขันลงหินนะ คือส่วนที่ถูกขัดเขาจะเป็นแบบนี้ครับ พระที่ผ่านกาลเวลามานะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะภาพผมทำการปรับ เขาเรียกว่าลักษณะของสีนะให้เห็นชัดขึ้นนะ คือเน้นเน้นลวดลายนะ เราไม่ต้องไปดูว่าสีจะสมจริงหรือเปล่า คือใช้กล้องพันเอ็กขยายมาแล้วบางทีมีปัญหาเรื่องแสง ก็เลยเอามาปรับใส่ฟิลเตอร์เข้าไป ก็จะเป็นอย่างนี้ ลองดูครับลักษณะเนี่ยขอบเกรนแล้วก็ข้างในจะมีย่อยๆ คือบางบางส่วนก็เหมือนกับลายดอกไม้นะ แต่ pattern เขาก็จะค่อนข้างชัดเจนนะ หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะ นี่เป็นความงามที่ถูกซ่อนอยู่ในผิวพระนะครับ พระหล่อโบราณ ลองพิจารณาดูนะ เนี่ย อย่างนี้ก็สวยมาก คือส่วนที่มันถูกปกคลุมด้วยคราบเลยก็จะไม่เห็นนะ แต่ส่วนที่ผิวเปิดเราจะมองเห็นได้ แต่ต้องขยายดูนะ ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะ ก่อนหน้านี้คือผมไม่เคยเห็นเลยนะ พอผมเจอปุ๊บ พอมาไล่ดูใหม่มีเกือบทุกองค์เลย พระที่เป็นเนื้อนี้นะ เนื้อขันลงหินเนี่ย สวยงามมากนะ เหมือนดอกไม้ ลวดลายนี้ทำเองโดยธรรมชาติ โอเค อาจจะเกิดจากองค์ประกอบโลหะข้างในแหละ มีทั้งเงินนะ ที่ตรงนี้ผมมองว่าเป็นเงินนะ ที่เป็นโผล่มาตรงนี้ แล้วก็ลอยขึ้นมา คือไม่เข้ากันกับเนื้อทองเหลืองอะไรเงี้ย หรือสำริดอะไรก็แล้วแต่เนาะ นะฮะ ลองดูครับ สวยงามมากเลย ท่านมีเนื้อขันลงหิน ท่านลองไปส่องดูนะ ถ้าถึงถึงยุคผมว่าน่าจะมองเห็นได้ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมเอามาพิจารณาสำหรับพระหล่อโบราณของผมเองเนาะ ไม่ได้เกี่ยวกับใครนะ อันนี้เป็นองค์ความรู้ของผมเองนะ แต่มาแชร์ให้ทุกท่านได้เอาไปพิจารณาแล้วกันนะ ส่วนท่านจะเห็นด้วยเห็นด้วยแล้วแต่นะ ผมผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะ แต่นี่คือแนวทางที่ผมมองว่าเกรนโลหะก็มีความสำคัญ เกรนโลหะที่ผ่านกาลเวลาเป็นธรรมชาติ ซึ่งแต่ละเนื้อจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้คือข้อสังเกตที่ผมได้จากการศึกษาพระของผมเองนะครับ สวัสดีครับ